สวัสดีครับวันหยุดเนาะมาพบกับบ่าวสอน Family เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาทักทายกันวันหยุดมื้อนี้ก็มีเมนูพ่อแม่พี่น้องอาหารเช้า <laughs> กินกันง่ายๆเนาะ ย่างง่ายๆอันนี้ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อหลังจากย่างลูกชิ้นแล้วเนาะพุ่นนะ แซ่บๆแซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง ส้มตำตำบักหุ่งแล้วก็ลูกชิ้นปิ้งเนาะไก่ย่างพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินข้าวกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องปองปายเนาะทุกคนกินกันหลายๆคนพ่อแม่พี่น้อง เมนูบ้านๆเนาะเมนูแบบบ้านๆ อยู่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องวัตถุทุกคนแซ่บแซ่บ
ทางไทยทางลาวทางต่างประเทศเนาะมากินนำกัน
อืม ทำอย่างไรมันต้องกู
ส้มตำไก่ย่างลูกชิ้นปิ้งเนาะ นะข้าวเหนียวฮ้อนๆ ของแซ่บบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องขาดบ่ได้เนาะ อาหารหลักคือตำบักหุ่ง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บ
ทำเองแซ่บเอง ใส่กระปูพร้อมพ่อแม่พี่น้อง มีปูนาเนาะ ปูนา นี่แหละตำแบบบ้านๆแซ่บๆ บ๊ายบายขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะก็ขอขอบมกขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม